ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในช่วงวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ท่านมองว่ามีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ต้องจับตามอง
ที่จริงแล้วปัจจัยเสี่ยงในช่วงเทศกาลหยุดยาวเนี่ยมันมีอยู่3ช่วงเลย
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเทศกาลเนี่ยปัจจัยเสี่ยงหลักๆก็คือการขับรถเร็วฮะ ขับรถเร็วเนื่องจากว่ารีบร้อนนะ
ค่ะ
แล้ว ที่มันเสี่ยงมากๆก็คือเป็นการใช้ความเร็วบนถนนใหญ่แล้วคนในพื้นที่ยังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
อืม
นะถ้าคนในพื้นที่ยังออกมาจังปากซอยยังมาออกตามทางแยกทางร่วมเยอะๆ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งจอดรถกีดขวางการจราจรเนี่ยเพราะฉะนั้นสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยความเสี่ยง
ครับ
นะเป็นความเสี่ยงที่อยากเรียนกับท่านที่เดินทางว่า จะต้องระมัดระวัง นะฮะ ช่วงที่เราเดินทางไปในพื้นที่คนอื่นหรือว่าพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยอย่าลืมว่าคนในต่างจังหวัด ยังใช้วิถีชีวิตแบบเดิมอยู่นะฮะ
ค่ะ
คือออกมาซื้อกับข้าวกับปลาออกมาจอดรถข้างทางนะ
อืม
หรือบางครั้งหนักกว่านั้นอีกจะให้ลูกให้หลานออกมาซื้อข้าวของอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะซึ่งมันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถจัดการได้แต่ละเลยนะฮะละเลยนะยังคิดว่าไม่เป็นไรคิดว่าไม่ให้ความสำคัญ
อืม
ตรงนี้อันดับนี้คือสิ่งแวดล้อมสองข้างทางนี้ระวังนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากตัวคนขับเองนะฮะ เป็นต้นว่า รีบร้อนนะทำงานเสร็จก็ไม่ได้พักผ่อน
อ่า ครับ
นะฮะ
อืม
พักผ่อนแล้วก็ คว้ารถได้ก็รวมกลุ่มกันออกเดินทางเลย
อื
อืม
แล้ว
ม
บางรายหนักกว่านั้นอีกนะ2 วันก่อน3 วันก่อนนั้นก็ไปฉลองมา
อา
โอ้
ค่ะร่างกายไม่พร้อม
คือ ร่างกายมันจะเมื่อยล้าแล้วก็
ค่ะ
รับสภาพไม่ไหวบางรายจะถึงขั้นวูบหลับในเลย
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวเลขบ่อยๆว่าก่อนเทศกาลเนี่ยมันจะยังมีการขับรถเร็วและวูบหลับในเสียหลักลงข้างทางอยู่
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยที่3ที่มักจะพบอยู่บ่อยๆนะฮะก็คือการฉลอง
ค่ะ
นะก็มีบ้างนะฮะที่คนบางรายยังดื้ออยู่เมื่อคืนนี้ผมยังดูข่าวยังเห็นอยู่นะฮะว่า
ฮะ
ค่ะ
ดื่มสุราเมามาแล้วยังมาขับรถอยู่ นะ
อืม
อันนี้เสี่ยงร้ายแรงนะฮะเสี่ยงร้ายแรง นะเพราะว่า ถ้าหากเราเจอคนเมาในช่วงนี้นี่ถือว่าอันตรายมาก
ครับ
เพราะเป็นช่วงทางนะส่วน ระยะกลางคือระยะฉลองเนี่ย คือช่วงวันที่31วันที่ 1ไปต่ออันนี้ก็หนักๆเลยก็คือเรื่องการเมาหรือการดื่มสุรา
ครับ ฮะ
นี่เป็นปัจจัยเสี่ยงสูงสุดนะ แล้วก็ท้ายสุดตอนขากลับปีนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอยากเรียนกับท่านผู้ฟังนะว่า
ค่ะ
วันที่1วันที่2เนี่ย
ครับ
มันเป็นรอยต่อ แล้ว ทราบข่าวว่าหลายบริษัทหลายหน่วยงานเข้าวันที่3ก็จะทำงาน
ค่ะ
ฮะ
ทีนี้มันก็เกิดปัญหาว่าฉลองวันที่1เดินทางวันที่2 นะฮะแปลว่าร่างกายไม่พร้อมและต้องรีบกลับด้วย
ครับ อืม
อืม
อันนี้จะกลายเป็นความเสี่ยงสำหรับคนที่เดินทางนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เท่ากับว่าขาไปเนี่ยเราไม่ค่อยเป็นห่วงเพราะว่าเตรียมตัวกันพร้อมแล้วแต่ว่าขากลับเนี่ยโอ้โหเมามายมาแล้วฉลองกันอย่างเต็มที่
ก็
อืม
บวกกับความเหน็ดเหนื่อยในการขับขี่ยวดยานพาหนะในช่วงเดินทางมาด้วยผสมผสานกันไปเนี่ยขากลับจึงเป็นส่วนที่น่าจะต้องเป็น สิ่งที่จับตามองหรือว่าอันตรายมากที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยมันก็ คือปีนี้นะฮะถึงแม้รัฐบาลจะ ตั้งเป้าว่าให้ลดอัตราการตายลงไม่น้อยกว่าร้อยละ
ครับ
5
ค่ะ
ของตัวเลขเฉลี่ย3ปีนั่นก็จริงเนาะแต่ว่า
ครับ
จากสถิติที่เราทำงานมากกว่า20ปีเนี่ย เราพบว่า ในเทศกาลนี้ มีตัวแปรที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ตัวแปรที่ไม่เป็นผลบวกนะฮะ
อืม
เท่าไหร่นะฮะ
ฮะ
เริ่มตั้งแต่ว่า คนดื่มเนี่ยก็ไม่ได้ดื่มมานานแล้วนะก็อยากดื่ม
ฮะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันเต็มที่แล้ว ตั้งรับอยากจะดื่มอยากจะฉลองอยากจะเที่ยวนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มาฟังตัวแปรที่สองคือคนขาย
ฮะ
คนขายก็อัดอั้นมานานเหมือนกันนะฮะ
อืม
อยากทำธุรกิจอยากเปิดร้านอยาก
ครับ
หารายได้ เพราะตรงนี้ก็เลยเตรียมทั้ง โปรโมชั่นทั้งลดแลกแจกแถมรวมทั้งส่งเสริมกันอย่าง เต็มที่นะก็น่าเป็นที่กังวลนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิด ชาวเราคนดื่มเนี่ย หลงไหลไปหรือว่าทำไป ตามที่เขาส่งเสริมหรือโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยมันก็ อันตรายมากๆเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่สามก็คือตอนนี้รัฐบาลก็ส่งเสริมให้มีการเที่ยวกิน นะให้เงินหมุนนะฮะ
อืม
แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งก็เปิด ทำกิจกรรมนะงานบุญประเพณีต่างๆในพื้นที่เยอะเลย
ค่ะ
นี่เป็นตัวกระตุ้นนะฮะนี่เป็นตัวกระตุ้น
ครับ
เพียงแต่ประชากรของเรานี่จะ control ตัวเองได้หรือเปล่าควบคุมตัวเองได้หรือเปล่านะ
อืมครับ
ถ้ากระตุ้นแบบนี้ก็แปลว่า เด็กและเยาวชนก็จะเข้าสู่วงจรด้วยนะ
ฮะ
ว่ามันเป็นการกระตุ้นภาพใหญ่แล้วก็ทีนี้เด็กก็ต้องไปกับพ่อแม่กับผู้ปกครอง
อ่า ดังนั้นกลไกที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือจะต้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองกำกับดูแลเด็กและเยาวชนคนที่เราอยู่ในครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับไม่ให้ไปลุ่มไปหลงหรือว่าไปเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ
เราก็ ใช่ครับ